มีธรรมชาติสองฝากทางซึ่งว่ามีดอกอันดอกเหลากำลังบานบานประดับสองฝากทางงามหลายเนาะอันนี้คือเส้นทางที่ออกมาจากเขืนอนไฟฟ้าน้ำเงียบหนึ่งกำลังจะไปหาหมู่บ้านผู้คมไซอันนี้ตอนนี้พวกเขามาถึงแล้วที่เป็นเือนในบ้านเนาะอ,อ,นนอันมีร้านมันต้น ซึ่งว่าฮันเล็อเอามาตากไว้เกียมขายเนาะนี่คือห้านไข่เครื่องซึ่งจุดประสงค์ของพวกข้าแมนมาหาระซื้อข้าวข้าวเจ้าข้าวเหนียวเมื่อคิดอาหารอยู่ในห้องอาหารแต่ว่ามันบอมตอนนี้กำลังขี่รถเลาะซอกหาอยู่ซึ่งว่าเจ้าของพงก,การอันสูนกรสิกร,รมเพลินเงียบเนาะเพลินจะพาพวกเขาเลาะบ,บึง บ้านผ uh um ู้ฮมไสดแล้วก็พาไปเกินประสาชนที่ว่าจะขายเข้าให้พวกเฮาเนาะแล้วก็พาไปเบึ่งส่วนพักอันส่วนพักอันส่วนครัวของสาบ้านนําตอนนี้กําลังขี่รถเลาะอยู่กลางบ้านที่ว่าเป็นบ้านโมบ้านที่กว้างแล้ก็อันถึกจัดสรรเป็นระเบียบจบงามหลาเบึงบรรยากาศ ทางสองฝากทางไปพร้อมกันหรือทุกคนสังเกตได้ว่าแต่ละหลังคาเฮือนเนาะก็จะมีสวนพักและก็มีคอกสัตว์เลี้ยงนีน้อยเป็นของภัยของเราถือว่าเป็นครอบครัวที่อันพอเพียงกุ้มตนเองวซันซา เขาเมื่อกี้เข้าไปอีกเครื่อนหลังหนึ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นมาอยู่ตัวน,นี้กําลังขี่รถกลับออกมาแล้วมันเบิ่งคืออันคือขี่รถกลับไปกลับมาฮนะน่ะตอนนี้กําลังไปอีกเลื่อนหลังหนึ่งซึ่งว่าเพื่อนมีพักพวกไว้แล้วก็มีบอ่อมีบ่อเลี้ยงป่ามีสัตว์เลี้ยงเดีย๋าายวจังนรกับซีหอดล่ะ ลองขี่รถกับฟังพื้นลมกันไปน้ำกระมวลเป็นจังนึงเนาะตอนนี้มาหอดแล้วเกินที่พวกเขากำลังเกาถึงเนาะสมมว่าเพิรนกจะมีส่วนการเบียไม้เกี่ยมไว้ปูกยำแรงเนาะ เออย้ำฝนตัวนี้ยังเป็นยำ้ำแรงในกสังเกตเห็นว่ามีต้นไม้กินมากอพื้นทีในเฮือนอันนี้เป็นเฮือนครวัวถัดไปเนาะก็จะมีขอกเป็ดไก่มีฮอดขอกหมูคุณได้เดี๋ยวท้ายทียทย่ท้ายให้เบิ่อนเออนี้บนคนไว้กันทำอาหารซั์ของคุณนี่พักล้อป้ี สบายดีพเรงส่าักดพักันหน้าบอกบะแมนสลัดยังไงโอ้บะมันนาเนาะพักเราบะคุบักสลัดยังครับบเคยเห็นชถึงปลูกเราไปขายไม่ไห็ได้มักเพชรกันอย่งนี้กันมีฮะ เด๋วนี่ก,กระโขกกระแว่แล้ว,วนี่ลู้สาผมักไทยหูกระกระแว่นี่กำลังเป็นเรือเนาะอตัวนี้เป็นมาแกแล้วต่อไปนั่นมีมักเขือมักเขือกระซุกละเอาไปกินกับส้มพักได้เลยแซบ่บ ถัดไปปุ่นอ้ตุเป็ดก็เข้ามา,แ,ามแค่นีน้โอ้ฉันมาลินค่ะแค่์วันนี้เอ็นอย่างงูเฮ้ว่ามีเด็กน้อยเอาขนมมาให้เน,นาะเฮ้ยนะมดกัดได้ลูกมดกัดตีนได้ลูกโอ้ยบงูงูงดกัดล,ล,ลินบวกอยู่ยสวนพักพื้นมีน้ำขังตลอดนี่เป็นแอ่งน้ำเอาไว้พักพักเป็นกองเก็บน้ำ มัรูปักสลัดงามๆคุณบ่าเอาไปกินกับลาบแซบมาสั้นจะเ้าผมไปวกกินชักเทือโอู้หเห็ดกวงวางออกนี่ปลูกกับได้ขายก็หัวหอมอะไรเอามักตักับตำมะฮงไวแซบตำหุงกับลาบแซบุดตุ่มาก็พอตุ่มาแดนดดไปโดดมาดี่กยญแจผักมันหมดแย้ว ได้มันีมีแล้วนี้ลเนาะบ้านเราดสมบูรณ์ปลูกเอาอย่างก็มีครบมือยังบ่แล้วใจเฮายยังกลับไปกลับมาอยู่สะอ่อนสวนผักของเราเนาะนี่น้ำเต็มละข้างนอกคุณก็แม่สวนม้นี่ อาไปเลอังต่มาอันองส่ตอไนี้ม่อยาต้นนีหลายไอ้ต้นย่าจไอ้ต้นยังซะนี่หวานบ่สำรวจไปจะมัอย่ายาบาหวานบอกโอ้ี่ะดูให้ได้กินอันนั้นวันกันพี่อม ทางด้านนี้นะ่ะแต่ก่อนเลี le ้ยงป่าแต่วันนี้บ่ได้เลี้ยงแล้วมีแต่ปลูกอะอย่างก็ปลูกแหนเอาไว้เกิดไก่เกิดป็ดของเพ่นถัดมาก็เป็นขอกหมูนะไม่มีหมูน้อยสั่นแพงนะเพื่อนบอยยังขายน้อยหมูน้อยดิจะอี๋บู้น่าคุณบอกเคยเห็นกันแหนมเอาหมูน้อยสองตัว ป้าเป็นน้อยยับยับอยู่ตัวเล็กตนี้เขากะกลับเนาะก r ับไปอีกจุดหนึ่งอันเป็นศูนย์กิเป็นศูนย์กสิกรมเคลื่อนไฟฟ้าน้ำยับนึ่งเนาะเพื่อนกะตั้งเป็นศูนย์ปลูกผักเดี๋ยวมีอย่างเนี้เ,นเขาเข้าไปเบื้องน้ำกันเลยลอเลลอพอ,อแต่เลี้ยวรถเข้ามาก็รู้สึกว่าอืมมัน อากาศมันดีธรรมาชาติงามเลยขี่รถเข้าไปไดีสอดนี่คือเส้นทางที่เราเข้ามามังกี้นี่ทางนี้เป็นสวนพักเฮืนอนทุ่มคุเพื่อน่วกเ <หง S 1> อียง่น่นิ่งนะ จ้างคนมาเฝ้าให้บอกตัดญาตัดหญิงอ,อู้หักเอาเป็นใจอยากมาอยูย่ก็บกลมันเกี่ยมเป็นนี่นนไ,ไงอ่าโบเม่นง่ายก็เอาน้ำยาน้ำยุงนี่กไ็ได้ตักขึ้นตักขึ้นทางนี้เป็นหนานาม,นมนทั่ว,ท,วทั่วเนาะหมักทั่วเดี๋ยวเพอยางไปบึงทางนันกัน คนกันไว้เห็นมีอย่างวะไอพงศวรรษหัวค่าก็มีได้หัวค่าคะับเอาใส้ละหัวค่าเด้สิบบาเลยเออเนี่ยฉันได้เอาอมีแต่หัวค่าบอมีกระปุกแนวไว้คือกันเลี้ยงกบเออไปเลี้ยงกยงุ๊บอ,อันนี้มีพับตกด้วยอันนี้เป็นทีมงานมาทำกันเนาะสี่คนห้าทางตัวเอง ทางหน้าเป็นกระปูผักคือกันเดียวเออปวดได้ืพีักของปีเนาทางนี้พัก่องปีเดี๋ยนะอีกนานเดียวติดนานสานานแล้วนะเ็กกว้างกว้างส่วนพัก กำลังปลูกเนาะเดี๋ยวก็ได้กินละมาดูก็ได้กินละก็ออกจับอันนี้เลยเนาะจับขั้นอันนี้เลยปลูกข้างนอกกับข้กกาวเปล่าปูข้างนอกไหมข้างนอกเนี่ยมันแพงนแไง มีปลูกให้มันได้หลายๆได้ขายนออ้ำม,ม,นะนนมีแต่หัวข้า<น>เบอคันสีเอาทิ่นี้นะเออหัวข้าอยู่นี่หัวข้านี่หลายถุ้มเยอ่โอ้บหได้เอาหลายดอกห้าโลสามสี่โลห้าโลนี่ยวมีแนวอื่นนำอีกด้านนี้เป็นเป็นทงนาเพิ่นเพิ่นทดลองปลูกเข้าหนาแซงละทางนี้บัวสายพันธุ์เอียงเม,ม็ดมะม่วงกระดกดกตอนนี้กะ เป็นเวลาเดินทางกลับคืนแล้วก็ได้แน้เห็นอันดอกดอกคาอยู่แคมทางคือเก้าเนาะเอาเป็นว่าขอบใจทุกคนเ้ยที่ติดตามรับชมพบกับใหม่ในวิดีโอต่อไปสบายดี